ตื่นเช้าแล้วก็หุงข้าวนะคะ แล้วมาดูต่อไปมาดูกับข้าวที่แม่เตรียมไว้ อันนี้ก็แต่งหน้าไปโรงเรียนค่ะ แต่แต่งนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวโดนดุค่ะ เพราะว่าเขาโรงเรียนไม่ให้แต่งหน้านะคะ อาจจะแต่งตัวแต่งหน้านานนิดนึงเพราะว่าหนูลืมถ่ายคลิปอันอื่นค่ะ <laughs> แต่งหน้ายังไม่เสร็จนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแต่งหน้าเรียวๆ <laughs> ต่อไปไปดูกับข้าวค่ะ เอาข้าวใส่กล่องข้าวนะคะ เพื่อไปกินตอนเที่ยงค่ะ ไปโรงเรียนกันค่ะ กำลังจะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ สายค่ะ เข้าห้องเรียนค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวตอนเที่ยงค่ะ นี่เอาข้าวมาจากบ้านนะคะ เรียนค่ะ แล้วต่อไปก็กลับบ้านเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ